ที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวขัตติยา สวัสดิผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะถึงเวลานี้คงไม่มีใครปฏิเสธว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันคือรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 นั้นมีปัญหาในแง่ของทั้งที่มาและเนื้อหาดิฉันขอยกตัวอย่างปัญหาในแง่ของที่มาค่ะทุกท่านทราบดีว่ากระบวนการในการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญปี 60 นั้นไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเต็มใบคือหลังจากที่มีกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วได้มีการจัดทำประชามติก็จริงแต่การทำประชามตินั้นไม่ได้เป็นการทำประชามติที่มีความเสรีเสมอภาคและเป็นธรรม การทำประชามติในครั้งนั้นมีการจำกัดการแสดงความเห็นของประชาชนมีการใช้อำนาจคุมสื่อมีการห้ามทำกิจกรรมทางการเมืองมีการห้ามจัดเสวนามีการห้ามจัดกิจกรรมสาธารณะที่จะแสดงให้เห็นถึงข้อเสียของรัฐธรรมนูญปี 60 มีการจับกุมและดำเนินคดีผู้รณรงค์ไม่รับร่างและมีการใช้คำขู่ว่าหากไม่รับจะไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้และที่สำคัญค่ะมีการเชิญชวนให้สำคัญผิดว่ารับไปก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังส่วนตัวอย่างของปัญหาในแง่เนื้อหาค่ะท่านประธานก็เช่นสิทธิ์ต่างๆของประชาชนที่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญปี 40 และปี 50 ไม่ได้ถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญปี 60 โครงสร้างที่มาและอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนรวมไปถึงการกำหนดให้มีแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับพลวัตของโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและไม่เอื้อให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งสามารถทำงานได้โดยอิสระและก่อให้เกิดอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศในอนาคต ท่านประธานคะตลอดเวลาที่พรรคเพื่อไทยเดินสายหาเสียงค่ะเรานำเสนอนโยบายต่างๆมากมายเพื่อความชนะในการเลือกตั้งหนึ่งนโยบายสำคัญที่เราพูดในทุกเวทีก็คือหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเราจะจัดให้มีการทำประชามติเพื่อนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.ดังนั้นวันนี้ดิฉันจะขอยืนยันว่าดิฉันต้องการจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งเพื่อนสมาชิกและประชาชนทุกคนว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยเราจะจัดให้มีการทำประชามติให้เกิดขึ้นจริงให้มีสสร.เพื่อดำเนินการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามที่เราเคยให้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนขอสไลด์นะคะ ท่านประธานคะดิฉันเข้าใจดีถึงการยื่นญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบและแจ้งให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการให้มีการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของสสพริษฐ์ วัชรสินธุจากพรรคก้าวไกลขออภัยที่ต้องเอ่ยนาม ซึ่งต้องการขับเคลื่อนการทำประชามติโดยใช้กลไกของรัฐสภาตามมาตรา 9 วงเล็บ 4 ของพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ซึ่งเมื่อเราไปดูตามมาตรา 9 ของพรบฉบับนี้ เขาก็ได้บัญญัติไว้ว่ามาตรา 9 ให้กรรมการมีหน้าที่และอำนาจจัดและควบคุมดูแลการออกเสียงให้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมเสรีเสมอภาคและชอบด้วยกฎหมายโดยการออกเสียงตามพระราชบัญญัตินี้ให้มีดังต่อไปนี้วงเล็บ2ค่ะบอกว่าการออกเสียงกรณีเมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นว่ามีเหตุสมควรหรือวงเล็บ4ค่ะการออกเสียงในกรณีที่รัฐสภาได้พิจารณาและมีมติเห็นว่าเป็นเรื่องที่มีเหตุสมควรที่จะให้มีการออกเสียงและได้แจ้งเรื่องให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการ ท่านประธานคะโดยหลักการแล้วค่ะดิฉันไม่ได้ปฏิเสธอำนาจในการทำประชามติโดยใช้กลไกของรัฐสภาตามมาตรา 9 วงเล็บ 4 แต่อย่างใด ถ้าสสกับสวเห็นพ้องต้องตรงกันและส่งให้ครม.ต่อไปเพื่อพิจารณาดำเนินการตามดุลพินิจแต่ดิฉันมองว่าในทางเทคนิคค่ะการใช้วิธีตามมาตรา 9 วงเล็บ 4 นี้อาจนำไปสู่อุปสรรคที่ไม่จำเป็นได้นั่นคืออะไรนั่นคืออาจทำให้ความชอบธรรมของที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ด่างพร้อยเพราะการออกเสียงประชามติที่ผ่านกระบวนการรัฐสภาจำเป็นต้องได้รับความเห็นชอบจากสวด้วยและถึงแม้ดิฉันจะเชื่อมั่นในการใช้ดุลพินิจของสวก็ตามแต่ในอีกมุมหนึ่งค่ะดิฉันก็มีความกังวลว่าสวชุดนี้จะยอมให้มีการทำประชามติเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เพราะสวชุดนี้ต่างมีที่มาจากรัฐธรรมนูญปี 60 ที่เรากำลังบอกว่ามีปัญหาและต้องการร่างใหม่ซึ่งเมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกจากทางฝากฝ่ายค้านก็ได้อภิปรายว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาไม่ผ่านเสียงสวดิฉันจึงเห็นว่าเราควรทำประชามติด้วยวิธีการตามมาตรา 9 วงเล็บ 2 คือการใช้มติของคณะรัฐมนตรีว่าเหตุอันสมควรให้มีการทำประชามติเพราะมันจะเป็นนกลไกที่ไม่ต้องใช้ความเห็นชอบจากสวแต่อย่างใดและนั่นจะเป็นการย้ำว่าการทำประชามติจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ท่านประธานคะเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าตอนนี้รัฐบาลได้เริ่มกระบวนการจัดตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติโดยยึดตามแนวทางคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญโดยมีกรอบการศึกษาในประเด็นต่างๆยกตัวอย่างเช่นกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ควรเป็นอย่างไรการเลือกตั้งสสรควรเป็นในรูปแบบใดควรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดหรือมาจากการเลือกตั้งด้วยและมีการตั้งเป็นกรรมาธิการด้วยจำนวนครั้งในการทำประชามติที่กำลังศึกษากันอยู่ว่าควรจะมี2ครั้งหรือ3ครั้งเพราะบางฝ่ายได้ตีความคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าต้องทำ3ครั้งซึ่งเรื่องนี้ควรจะต้องถกเถียงกันให้ครอบคลุมในทุกมิติเพราะมันจะส่งผลต่องบประมาณในการทำประชามติแต่ละครั้ง และที่สำคัญที่สุดค่ะคำถามที่จะใช้ในการทำประชามติ ซึ่งตามบัญญัติของพรรคก้าวไกลได้ให้สภากำหนดคำถามซึ่งดิฉันคิดว่าเราไม่ควรไปกำหนดคำถามแต่สามารถให้เป็นข้อเสนอแนะกับคณะกรรมการได้เพื่อให้นำไปพิจารณาต่อและเพื่อให้คำถามเป็นอิสระและไม่ชี้นำมากที่สุดซึ่งก็อาจมีคำถามมากมายเกิดขึ้นในสังคมค่ะว่าแล้วกระบวนการของคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำมติชุดนี้มันจะใช้เวลาหรือขั้นตอนมากเกินไปไหมแน่นอนค่ะมันอาจใช้เวลามากไปแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดก็เพื่อให้แน่ใจว่า รัฐธรรมนูญจะถูกร่างใหม่จริงๆเพราะอย่าลืมว่าที่ผ่านมาการตีความเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการทำประชามติที่ไม่ตรงกันของหลายฝ่ายทำให้เราต้องอาศัยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญและนั่นทำให้กระบวนการแก้ไขในบางขั้นตอนขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญส่งผลให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นต้องหยุดชะงักหรือเริ่มต้นใหม่ทำให้ประเทศเสียทั้งโอกาสในแง่ของเวลาและงบประมาณสิ่งที่น่าจับตามองค่ะคือการทำประชามติของรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยตามมาตรา 9 วงเล็บ 2 นี้มันจะแตกต่างจากการทำประชามติในปี 59 อย่างแน่นอนเพราะปี 59 นั้นเราพูดได้เต็มปากว่ามันคือการทำประชามติแบบครึ่งใบคือไม่เปิดกว้างไม่เสรีและไม่เป็นธรรมและในวันนี้เราไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการทำประชามติในครั้งนี้ค่ะเราจะต้องพูดได้เต็มปากว่าเป็นการทำประชามติแบบเต็มใบคือมันต้องเกิดขึ้นจากการรับฟังเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงทั้งในแง่ของที่มาและเนื้อหาสุดท้ายนี้ค่ะท่านประธานดิฉันอยากส่งเสียงถึงสสรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตว่าขอให้ดำเนินการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้รอบคอบรัดกุมมีรายละเอียดให้ครบถ้วนเหมาะสมและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในฐานะที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไม่ทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ต้องเป็นเงื่อนไขของความขัดแย้งในอนาคตและที่สำคัญเราจะได้ไม่ต้องไปใช้บริการศาลรัฐธรรมนูญอยู่บ่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ